สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกับบีบีอีกแล้ว มารอบนี้มาจัดซื้อ free spin เกมนี้กันหน่อยอะขอเพิ่มหน่อยนะคะ รอบที่แล้ว <laughs> เราซื้อไป 2,375 ก็เพิ่มขึ้นมานะ เป็น 4,750 เดี๋ยวเรามาลุ้นกันหน่อยละกัน เครดิตนะคะที่เล่นของวันก่อนยังเก็บไว้อยู่นะ ตอนนี้นะคะก็จะมาจัดเกมนี้บ่อยๆหน่อยละกัน เพราะว่ามันได้กำไรดีมากๆนะคะ เวลาเราซื้อ free spin เกมนี้นะคะ ถ้าใครเพิ่งมาคลิปแรกก็ชื่อเกม wild cherry blast หรือว่า เป็นเกมล็อก Y นะคะ ล็อก Y แบบนี้เห็นไหมว่ามี Y เยอะมากๆ เวลาเราซื้อ free spin นะคะ ยิ่งซื้อเยอะ Y ยิ่งเยอะ ถ้าใครมีงบน้อยทุนน้อยก็เริ่มต้นที่ซื้อ free spin 10 บาทนะไม่แน่ใจนะคะ ได้ 15 free spin เด้อได้เยอะมากๆเลยนะ เรามาซื้อแบบหนักๆแบบนี้เดี๋ยวก็กดติดตามให้ด้วยละกัน เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาซื้อแบบราคาต่ำสุดให้ดูนะคะ อยากแบบแตกตุ้มใหญ่ๆ แล้วก็จะตัดคลิปทำแบบ มันได้เยอะจริงๆนะเกมนี้อ่ะอีกตั้ง10รอบเนี่ยได้มา 1,500 แล้ว ตัววายเขาเยอะมากๆเลยนะ 4เดี๋ยวขอนับวายก่อน 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัว วาย 10 ตัวนะคะ รอบนี้ซื้อ 4,700 โอ้โหอ่ะช็อตนี้มา ลุ้นนะคะลุ้นนะลุ้นนะ เพราะว่าตอนนี้ได้ 1,800 แล้วเหลืออีก 7 รอบนะคะ อย่างน้อยก็ เราอาจจะไม่ได้กำไรทุกรอบอะเนาะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวบีเล่นเกมหลายๆเกมนะคะ หลายๆค่ายเกมสำหรับเกมนี้ก็อยู่ในค่าย vivo นะ ถ้าใครอยากเล่นนะคะ ที่เดียวกับบีก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน เข้าไปสมัครเองได้เลยนะคะ นี่โอ้โหวาย5แถวก็ big win ไปเลยสิ รอบที่แล้วก็ได้ big win นะคะ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ โอ้โห ไหลไปไหลไปไหลไป 1,022 บาทค่ะ อีก 4 รอบนะ ยังขาดไปอีก1,000ตอนนี้ได้ 3,700ขึ้นมา 4,000 แล้วค่ะ โอ้โห ขาดอีก 500อ่ะ ขาดอีก 500 แน่นอนเลย รอบนี้ยังไงก็ได้นะคะ ยังไงก็ได้ เพราะว่าวายเต็ม 5 แถวนะ4,600 แล้ว นี่ไง ยังได้ โอ้โห big win อ้าว ไม่ big win แต่ว่าได้เกือบพันนะ 800 กว่า สักหน่อยเหอะ โอ้โห ได้เจตัวเดียว ไม่เป็นไรค่ะ 5,517 ก็กำไรนะ โอ้โห รอบนี้ ได้อีกนะคะ ได้อีก 6,000 ไปเลยสิคะ 6,240 กับเกม wild cherry blast โอ้โห คลิปที่แล้วคลิปนี้ก็ได้กำไรต่อเนื่องเลย ได้กำไรต่อเนื่องเลยนะคะ มาลองค่ายเกมอื่นบ้างเพราะว่าตอนนี้ PG นะคะไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะเล่นบ่อยมากแต่มันเกลือนะคะแต่มันเกลือ อ่ะ 6,240 เดี๋ยวจะหมุนนะคะเดี๋ยวจะหมุนตอนนี้อยู่ที่ bet 50 บาทนะนี่สำหรับคนที่อยากหมุนธรรมดาแล้วก็ไม่ซื้อ free spin นะพยายามหมุนนะคะเวลาหมุนมันจะมีลูกระเบิดลงมาให้แบบนี้ ลูกระเบิดตัวนี้เขาจะล็อกให้เรานะโอ้โหเกือบแล้วเกือบจะได้เข้าโบนัสเกมนะคะอ่ะล็อกแบบนี้เลยล็อกแบบนี้จะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆจนเข็มนะเข็มครบนะคะเข็มครบก็จะระเบิดเป็นตัว Y ให้เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกัน คลิปที่แล้วก็ลองหมุนให้ดูนะคะคลิปนี้ก็จะหมุนให้ดูอีกแล้วกันลองสักรอบหนึ่งเนาะ มา สำหรับคนนะคะที่สำหรับคนที่ฝากเครดิตเข้ามาน้อยอยากเริ่มเล่นนะ bet แรกก็ไม่ถึง1บาทนะคะไม่ถึง1บาทเลยแต่จำไม่ได้หรอกว่าเท่าไหร่แต่ไม่ถึง bet 1บาทนะสามารถมาทำแบบนี้โอ้โห วายเพียบนี่ไง โอ้โห วายเพียบนะคะ สุดยอดได้มาอีก795สุดยอดเกมนี้นะคะ Wild Cherry Blast อย่าลืมไปเล่นกันนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะก็ไปตามกันได้ถ้ามีที่เล่นอยู่แล้วก็อยู่ในค่าย vivo นะคะโอเคอย่าลืมกดติดตามให้บีด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ